กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว deck ของ Infinity กันบ้างนะครับผมโดยคราวนี้จะมาเป็นสาย low cost หรือ Free to Play เลยก็ว่าได้นะ อย่างแรกเลยนะครับผมคือเราจะใส่ monster synchro ของสาย Blackwing นะครับผมโดยเราจะทำ combo นะครับผมง่ายๆเลยนะก็คืออย่างแรกเลยนะครับผมก็คือ เราทำการขุด monster นะครับผมใช้ skill Infinity Inferno นะครับผมก็จะมีขุดนะครับผมทิ้งการ์ดนะในสุสานต้องมีการ์ดตัว Necromancer 1ใบนะครับผมตัว 7 ดาว 1 ใบนะครับผมและตัว Beetle 1ใบนะครับหลักๆเลยอย่างแรก combo แรกเลยนะครับผมเราก็ต้องพวกใส่การ์ดขุดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว Necromancer หรือตัวขุดนะตัว Mage ขึ้นมานะครับ2ตัวนี้นะ จากนั้นนะครับผมในสนามเราอัญเชิญเข้ามาเนี่ยก็ต้องมีตัว Necromancer 1ตัวนะครับผมกับ Beetle ครับจากนั้นทำการ sac Beetle นะอัญเชิญตัว Beetle 2ใบเข้ามาในสนามนะครับ3กับ2นะครับผม synchro กันจะได้5ดาวนะครับผมพอ5ดาวเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็จะต่อด้วยการเอา5ดาวตัวนี้อัญเชิญ Beetle อีกทีหนึ่งครับผมจะอัญเชิญตัว7ดาวเข้ามานะครับพอ7ดาวเข้ามาในสนามปุ๊บเนี่ยตัว7ดาวนะครับผมตัวนี้นะเขาจะกลายเป็น monster tuner ถ้าเกิดมีส่วนประกอบ tuner ตัวนั้นนะครับผมมี Blackwing อยู่นะครับผมดังนั้นจะเข้ามาในสนามในสถานะเป็น tuner ต่อมาทำการรีมูฟตัว7ดาวนะครับผมอัญเชิญ monster Necromancer ครับผมกับ Beetle เข้ามาในสนามอีกรอบหนึ่งโดย monster ที่มาด้วยความสามารถของตัว monster ตัวนี้จะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมดังนั้นเขาจะกลายเป็น monster ธรรมดานะครับแต่อย่างน้อยสถานะการ tuner ยังคงอยู่นะดังนั้น3กับ2นะครับผมทำการ tuner 5ดาวมาอีกตัวหนึ่งนะครับพอตัว monster ตัวนี้เข้ามาในสนามเขาจะมีเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเข้ามาสนามด้วยผลของการ synchro นะครับผมเขาก็จะทำการอัญเชิญตัว Assault Blackwing ในสุสานของเราอีก1ทีนะครับผมซึ่งแน่นอนครับตัวที่เราอัญเชิญขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นตัวเขานะครับทีนี้ก็จะกลายเป็น5แล้วก็มี monster Blackwing 1ตัวในสนามกับ Blackwing 2ตัวในสนามนะครับผมนะทีนี้เราก็สามารถใช้ skill ครับผมทำลายการ์ดในสนามฝ่ายตรงข้ามได้2ใบนะครับ ทีนี้เสร็จแล้วนะครับผม monster ตัวนี้เป็น monster 7ดาวใช่ไหมเราก็5 7 12ครับเข้ามาสนามอีกรอบนึงความสามารถของเขานะครับผมก็คือใน1 turn เนี่ยถ้าเกิดการ์ดใบนี้อัญเชิญด้วยการ synchro นะครับสามารถโจมตีเข้าไปนะครับ และพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 3,000 นะครับนะ ก็คือเรียกว่าอัดเข้าไปนี่คือ 6,000 นะครับผมคือเดี้ยงแน่นอนนะโดนความสามารถนี้จุดอ่อน deck นี้คือเราต้องเคลียร์แผงหลังให้โล่งเลยนะครับผมดังนั้นผมจึงใส่ Cosmic Cyclo เยอะ Infinity Break ครับผมไว้เคลียร์ไว้เยอะๆเลยนะอันนี้คือจุดอ่อนของ deck นี้เราต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับผมใส่ Cosmic Cyclo ใครลอยมา1ใบเพราะเราติดตรงนี้1ใบนะครับบริษัทได้แค่นี้นะฉุกเฉินอะไรขึ้นมาเรายังมีอามาเนสว่าไล่ตีกดดันได้นะครับผมเพราะว่าผมใส่7ดาวไว้2ใบนะครับ โอเค combo เราก็จะประมาณนี้อัตราการติดนะครับผมถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามไม่ขัดอะไรเลยเนี่ยเรียกว่าชนะ 100% แน่นอนนะครับผมเพราะว่าเราเป็นคนเลือกการ์ดถมสุสานเองกับมือด้วย skill Infinity Inferno นะครับผมดังนั้นเนี่ย deck นี้จัดเป็น one turn kill ที่ถือว่าค่อนข้างจะเห็นผลชัดเจนนะครับ ว่าละไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งแน่นอนนะเดี๋ยววันนี้ก็เล่นสดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับจะได้เห็นภาพกันชัดเจนมากขึ้น ลงมานะครับผมเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะ ฝ่ายเริ่มก่อนขึ้นมาปุ๊บนะครับ อย่างแรกสิ่งที่เราต้องทำนะครับผมก็คือ I will survive คือเราต้องรอดใน turn นี้ให้ได้นะครับผมหมอบการ์ดไป2ใบนะครับผมเป็น Cosmic Cyclone Infinity Break ครับ2ใบฝ่ายตรงข้ามเปิดนะครับผม Circle นะเราต้องยิงตรงนี้เลยนะเพราะถ้าเกิดเรายิงตรงนี้เขาจะ search หาไม่ได้นะครับ แต่เขาก็หมอบการ์ด1ใบนะครับจากนั้น Infinity Inferno ครับทิ้งการ์ด2ใบนะครับเราต้องเหลือการ์ดขุดไว้1ใบนะ อย่างที่ผมบอกครับ sac ให้เรียบร้อยนะครับผม Necromancer กับ Beetle ครับเข้ามาในสนาม จากนั้น sac Beetle ครับอัญเชิญ Beetle 2ใบครับ ตามการอัญเชิญ Synchro ครับ3 2 5ครับ แล้วก็5 2 7ครับ จากนั้นต่อเลยครับรีมูฟ7ดาวครับอัญเชิญ3กับ2ครับเข้ามาในสนามอีกรอบหนึ่ง นะครับทำการต้องทำลายด้วยนะครับผมเพื่อความสบายใจนะครับ จากนั้นอัญเชิญ Synchro ครับ5ครับและดึง5ในสุสานเข้ามาสนามอีกรอบหนึ่ง เนี่ยตอนนี้จะทำลายอีกรอบหนึ่งก็ทำได้นะครับเอาละจบแล้วนะครับผมตีไป 6,000 จบเกมครับ เห็นไหมครับว่าช่างเรียบง่ายเหลือเกิน มาดูอีกทีนะครับ คือ combo มันติดชัวร์อยู่แล้วนะเพราะว่าเราเป็นคนเลือกการ์ดลงนะยังไงก็ติดนะครับนอกจากเราไม่มีการ์ดขุดในมือแรกเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าแย่หน่อยนะแต่เราใส่ไปต้อง6ใบนะครับความจริงยิ่งเยอะยิ่งดีหลักๆลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราไม่มีการ์ดขุดนะครับ เอาละจั่วการ์ดมา1ใบนะครับจั่ววางไว้1ใบ Cosmic Cyclone ยิงข้างหลังก่อนนะครับอย่าลืมว่าต้องเคลียร์ให้เรียบนะครับผมหมอบ Polylight Barrier กับ Infinity Break ไว้นะครับเราต้องเหลือการ์ดในมือไว้2ใบไว้ทิ้งเพื่อใช้ skill Infinity Inferno ไว้นะครับ เข้า turn จั่วการ์ดขึ้นมาเป็น Necromancer การ์ดขุดครับ ทิ้งการ์ด2ใบถมสุสาน2ใบนะครับลง Necromancer ครับ ใช้ skill นะครับผมดึง Beetle เข้ามาครับ Flag Beetle concept เดิมครับดึง Beetle 2ใบนะครับ3 2 5นะครับ ฝ่ายตรงข้ามแผงหลังโล่งแล้วสบายใจได้5 2 7ครับ รีบูทสุสานครับ ดึง3กับ2เข้ามาครับ ทำการ synchro ต่อครับ ลงมาครับ ดึงอีกทีครับ เอฟเฟกครับทำลายการ์ด2ใบครับ synchro ครับ ลงมาครับ ปิดเกมหนีเลยครับ เรียบร้อยนะครับ 6,000 ไม่มีโอกาสให้ตั้งตัวนะครับ ถึงขั้นปิดเกมหนีเลย คิว Ultimate Dragon ครับเรามีการ์ดขุดแล้วนะครับหมอบการ์ดไว้2ใบผมหมอบ Infinity Break กับ Cosmic Cyclone ฝ่ายตรงข้ามหมอบการ์ดไว้ยิงทิ้งก่อนนะครับเคลียร์ไว้1ใบเข้า turn จั่วการ์ดครับ Infinity Inferno ครับหมอบทิ้งการ์ด2ใบขุดผมให้เรียบร้อยลงการ์ดไป1ใบนะครับผมเอฟเฟกต์ทำงานนะครับผมยิง Infinity Break ทิ้งครับ แล้วก็ ปิดเกมหนีครับตามนั้นครับรู้ว่าจะไม่รอดนะครับเพราะถ้าเกิดเคลียร์หมดคือตายสถานเดียว โอเคเรามาเล่นสดกันต่อดีกว่า มาดูกันนะครับว่า OTK เราจะติดหรือเปล่า deck นี้เล่นแค่นี้แหละ แล้วก็ตีทีละ 6,000 ด้วยนะสะสมแต้มคะแนนได้ดีมากนะครับ มีการ์ดขุดนะครับ deck ลาวา ลาวาเนี่ยห้าม synchro นะไม่งั้นมันน่ารำคาญนะครับผมเพราะว่า monster ของเขาเนี่ยเป็น monster anti ความสามารถในการ synchro นะครับ ผสมสุสานให้เรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้หันมาเล่นลาวากันเยอะจังเลย <laughs> หมอบการ์ดไว้1ใบนะครับ เขา turn จั่วการ์ดขึ้นมานะครับ โดยส่วนตัวแล้วเราควรจะต้องเอา monster 1ตัวไปตั้งป้องกันนะครับซึ่งการ์ดใบนี้ผมเก็บไว้ใช้นะครับ หมอบการ์ดไว้1ใบนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งหมอบไว้อย่างนี้ ส่งไคลอยไปตั้งป้องกันนะครับดีไหมวะเนี่ย เกะกะ อยู่บนมือดีกว่า อยู่บนมือดีกว่าครับ อย่างน้อยถ้าเกิด Cosmic Cyclone มันก็ยังหมอบคว่ำได้ในทาหน้านะ รีมูฟไปทำลายไปนะครับ เขามีความสามารถในการทำลายการ์ดอยู่แล้ว หนึ่งใบหนึ่งใบนะครับทำลายทิ้งครับ ตัว Infinity Break นะครับ ลงการ์ดหนึ่งใบขุดขึ้นมานะครับ ตรงส่วนนี้ต้องทนเอาหน่อยนะเนี่ยจะไหวไหมวะไม่เป็นไรเรามีไคลอยยังไงก็ไหวอยู่แล้วปัญหาก็คือเราจะเคลียร์เขาได้หรือเปล่า อ่ะครับ อัญเชิญ3ดาวเหรอไม่อัญเชิญ1ดาวอ๋อจะเรียกดีดขึ้นมือสินะ โอเคครับฝ่ายตรงข้ามเขาจะเคลียร์การ์ดเรา เขาจะเรียกตัวมังกรลาวานะครับเปิดไหมถ้าเปิดก็สามารถ synchro ได้เพิ่มอีกระดับหนึ่งไม่นะ เอาแค่ ตัว dragon นะครับผมเอามาดีดขึ้นมืออย่างเดียว ฮะ การ์ดกลับ deck นะครับเพื่อดีดการ์ดเรา1ใบขึ้นมือยังไงเราก็มีตัวไคลอยอยู่แล้ว หรือจะยอมปล่อยเข้าก็ได้นะเนี่ย ต้องดูด้วยฝ่ายตรงข้ามหมอบการ์ดไว้อะไรไว้หรือเปล่านะ อือฮึ อ๋อกะว่าจะเอาทีเดียวให้หนักเลยนะครับครับตามนั้นนะ ตีเข้ามาครับผม200ปล่อยเข้าครับเกรงใจ ตีมาอีกทีนะครับ 1,600เหรอ ให้กันแล้วกันนะ ส่วนไอ้ 2,000 เนี่ยไม่ให้นะครับผมใครลอยไปนะ โอเคฝ่ายตรงข้ามไม่มีการ์ดหมอบเลยนะครับดังนั้นจั่วการ์ด1ใบนะครับ แน่นอนนะครับผม Necromancer นะครับ ทิ้งไปนะครับผม เราต้องเอาตัว7ดาวกับ7ดาวนะครับผมกับ2ดาวครับฝ่ายตรงข้ามไม่มีการ์ดขัดเลยนะ หมอบการ์ดไว้1ใบนะครับ ลง Necromancer ไปครับ โอเค skill ทำงานครับ เรียก Beetle เข้ามาครับ แฟก Beetle ครับ เรียก Beetle 2ใบครับ อัญเชิญ Synchro ครับ ลงไปครับ อีกทีครับ รีมูฟการ์ดครับ อ่าฮะ อีกทีครับ อีกทีครับ เอฟเฟกครับ1ใบครับ อีกใบหนึ่งครับ Synchro ครับ ตามนั้นแหละท่านผู้ชมเรียบร้อยครับ Infinity OTK <laughs> อัตราการติด 100% อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเราเป็นคนถมเองกับมือนะ เรียกว่า 100% แหละถ้าเคลียร์แผงหลังฝ่ายตรงข้ามหมดนะครับดังนั้นเนี่ยการ์ดเคลียร์แผงหลังผมได้ใส่ไว้เยอะพอสมควรเลยแหละนะโอเคนะครับผมก็เอาไปลองปรับดูก็ได้นะครับผมก็ใครมีการ์ดอะไรก็ใส่ๆไปใครไม่มีการ์ดอะไรไม่ก็หาอื่นมาแทนได้นะครับผมการ์ดแทนค่อนข้างจะเยอะนะ แต่ไอที่สำคัญจริงๆนะครับผมก็คงที่ขาดไม่ได้เนี่ยก็คงต้องเป็นการ์ดขุดนะครับผมนะอย่างแรกเลยก็พวก monster สาย Infinity ทั่วไปนะครับ นะอ่ะลองมาดูกันอีกทีนะครับว่าถ้าเกิดอยากจะจัด deck นี้ขึ้นมาทำยังไงนะครับผม อ่ะนะครับก็จะมีตัวของ Necromancer นะครับผม Necromancer เนี่ยก็ฟาร์มจากคิริวนะครับผมร่าง Dark Signer นะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมได้จาก Dark Signer นะครับตัว7ดาวนะครับผม7ดาวก็มาจากอีเวนต์ของ Infinity ได้คิริวนะครับ แล้วก็ตัว Beetle นะครับผม Beetle ก็เช่นเดียวกันนะครับผมได้จากInfinity ของ Dark Signer นะครับ ไคลอยนะครับผมเอามากันตายนะใส่ได้1ใบนะครับผมก็พอไหวนะ Cosmic Cyclo ครับการ์ดยิงนะครับไม่มีไปหาอย่างอื่นแทนได้นะครับผมมีการ์ดใช้แทนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยการ์ดสายยิงนะครับ Infinity Base ก็ ถ้าเกิดไม่มี Infinity Base ก็หาไปการ์ดเคลียร์แผงหลังนะครับผมเพราะว่าการ์ดเคลียร์แผงหลัง deck นี้สำคัญนะเพราะว่าต้องทำให้มั่นใจว่าเราลงไปฝ่ายตรงข้ามไม่มีขัดนะครับผมแล้วก็ปิดเกม one turn kill ไปเลย Holy Light Barrier ก็เป็นหนึ่งใบที่สำคัญนะครับผมเอามากันตายนะถ้าเกิดในกรณีที่เราต้องมั่นใจว่าเราต้องอยู่รอดใน turn เราให้ได้นะครับผมส่วนที่เหลือนะครับผมก็เป็นพวกการ์ดดับ R กับ N ของสาย Blackwing ทั้งนั้นนะครับผมนะก็ไปลองหาเอานะครับส่วนตัว12ดาวนะครับผมก็ Blackwing เช่นเดียวกันนะครับ2ดาว Blackwing ครับ และก็ เช่นเดียวกันนะครับผม Blackwing ทั้งนั้นเลยนะครับโอเควันนี้ก็รีวิวเพียงแค่นี้นะครับผมหากชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ